ค่ะ8คนดูสวัสดีค่ะอ่ะทีมงานนะคะผู้ช่วยแชร์นะจ๊ะใครแชร์แล้วพิมพ์ให้หน่อย รายงานตัวด้วยใครเข้ามาแล้วนะจ๊ะ กดแชร์ให้ด้วยวันนี้อยู่กับ Arrow คุณลูกค้าอยู่กับ Arrow นะคะวาโก้หยิบโทรศัพท์มาแชร์พี่ก่อนเร็ว คุณหยุดก่อนเลยแชร์พี่ก่อนเร็วๆอ่ะใครได้ยินเสียงแล้วนะจ๊ะวันนี้เก็บหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาก่อน เร็วๆแชร์ให้หน่อย หน้านิ่งมากเลย น้องชุดนักเรียนเขาไม่ได้ยินพี่ใช่ไหม
เขาน่าจะไม่ได้ยิน
เหมือนพูดคนเดียวอ่ะคุณลูกค้านะจ๊ะวันนี้อยู่กับ Arrow นะจ๊ะปูเอาเครื่องพี่ลุงแชร์ก่อน ลงกลุ่มไปทวีกิจ เดี๋ยวรอยอดแชร์ก่อนนะจ๊ะคุณลูกค้าเพราะว่าโปรนี้พิเศษจริงๆแล้วก็ของแถมนะจ๊ะ ของแถมก็มีคุณลูกค้าเห็นเสื้อยืดสวยๆตัวนี้ไหมจ๊ะวันนี้แถมให้ฟรีเลยกับ Arrow นะจ๊ะเชิ้ต Arrow วันนี้แถมให้ฟรีเลยนะจ๊ะ CF เสื้อเชิ้ตนะจ๊ะแถมไปเลยเสื้อยืด Arrow สวยๆตัวนี้เนื้อผ้าดีมากของแถมเนื้อผ้าดีมากคุณลูกค้ามูลค่าประมาณ690เนาะ
ใช่
ของแถม690วันนี้แถมให้ฟรีจ้ะนะจ๊ะ1แถม1เสื้อที่ซื้อวันนี้จ่ายในราคาตัวเดียวแต่รับ2ตัวนะจ๊ะเสื้อที่ซื้อนะจ๊ะวันนี้เสื้อเชิ้ตเดี๋ยวจะให้โชว์เป็นเสื้อเชิ้ตรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Arrow นะคะเป็นรุ่น เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Anti Bacteria เนาะเป็นเชิ้ต Anti Bacteria Arrow นะจ๊ะมาพร้อมกับโปรโมชั่น1แถม1ให้โอ้โหคือ Anti Bac คือเนื้อผ้ารุ่นนี้เขาเป็นเนื้อผ้า cotton เนาะผสมไมโครไฟเบอร์
ใช่ค่ะ
cotton ผสมไมโครไฟเบอร์นี่เลยหน้าตาประมาณนี้นี่ วันนี้เรามาทั้งหมด4สีให้เลือก4สีให้เลือกนะคะมีเข้มมีอ่อนมี4สีให้เลือกนะจ๊ะกับเสื้อเชิ้ต Anti-Bac เป็นทรง slim fit เนาะ
ใช่ค่ะ
ใส่เข้ารูปนะจ๊ะ Arrow slim fit นะจ๊ะเป็น fresh shirt ย้ำว่ารุ่นนี้นะจ๊ะ Anti Bacteria นะจ๊ะใส่แล้วสบายตัวนะจ๊ะเวลาเหงื่อออกเขาจะแห้งเร็วมากนะจ๊ะถ้าคุณลูกค้าทำกิจกรรมกลางแจ้งนะจ๊ะออกไปข้างนอกโดยเฉพาะช่วงนี้หน้าร้อนเห็นได้ชัดนะจ๊ะเหงื่อจะออกเยอะคุณลูกค้าที่คุณสุภาพบุรุษที่มีเหงื่อเยอะเป็นพิเศษวันนี้แนะนำให้ใส่เป็นรุ่นนี้เลยนะจ๊ะรุ่น Anti-Bac บอกเลยว่าสะอาดด้วยสดชื่นด้วยแล้วก็แห้งเร็วมากนะจ๊ะเพราะว่าเขาเป็นเนื้อผ้าแบบพิเศษผสม cotton นะจ๊ะ cotton ไม่ใช่ 100%เป็น cotton ผสมไมโครไฟเบอร์เพราะฉะนั้นเรื่องของการแห้งนะจ๊ะจะแห้งเร็วเป็นพิเศษกว่าเชิ้ตรุ่นอื่นๆนะจ๊ะย้ำว่าเป็นทรง slim fit แล้วก็วันนี้ เรามาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษด้วยเนาะโปรโมชั่นพิเศษนะจ๊ะ ราคา 1,990 บาท
ใช่ค่ะ
ราคาน้องปูเข้ากล้องหน่อยไหม เข้ากล้องหน่อยเหรอ มาต้อนรับน้องปูนะจ๊ะเอาตบมือให้หน่อย สาวสวย Arrow นะยังไม่เห็นนะโอเคอ่ะน้องปูบอกวันนี้ขายนี่เลยพี่เสื้อเชิ้ต anti bac นะจ๊ะอ่ะที่พูดไปครบถ้วนไหมเสริมพี่หน่อยไหมมีอะไรอีกไหม ครบถ้วนยัง
ครบถ้วนแล้วค่ะ
ครบถ้วนแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อ่ะก็ย้ำอ่ะน้องปูย้ำให้อีกหน่อยย้ำอีกหน่อยนึง
นอกจากจะใส่แล้วจะ ไร้กลิ่นอับนะคะก็
อ่ะฮะ
ซักซักล้างทำความสะอาดง่ายด้วยค่ะ
หรอ
ใช่ค่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดมันไปเปื้อนไปอะไรนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ด้วยส่วนผสมของไมโครไฟเบอร์
เปื้อนยาก
ใช่ค่ะมันเปื้อนยากค่ะ
เปื้อนยากซักออกง่ายโอ
ใช่ค่ะจะไม่เหมือนเนื้อ
้ล้ำเลิศมาก
จะไม่เหมือนเนื้อผ้าคอตตอนทั่วไปที่มันจะซึมลึก
จะดูดซึมเร็วเอาอันนี้จะเป็นแบบเปื้อนยากเปื้อนยากโอ้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือ เขาเรียกว่าอะไรนะก็คือซักง่ายแหละเนาะซักง่ายซักง่ายอะรุ่นนี้สีนี้อะย้ำว่าคุณลูกค้าที่สนใจเนาะ
ใช่ค่ะซักง่ายค่ะ
ก็อยู่ไกลอยู่ไกลชมอยู่ไกลๆวันนี้ ช้อปปิ้งออนไลน์ส่งฟรีกับเสื้อเชิ้ต Arrow นะจ๊ะส่งให้ฟรี1แถม1ราคาป้าย 1,990 บาทโปรนี้จัดถึงวันที่
จัดถึงสิ้นเดือนค่ะ
ถึงสิ้นเดือนนะคุณลูกค้า1 แถม1จ่ายตัวเดียวรับไป2ตัว
ใช่ค่ะ ใช่
จ่ายราคาตัวเดียวจ่ายราคาตัวเดียวรับไปเลย2ตัวฟังไม่ผิดจากคุณลูกค้าราคานี้จริงๆยังไม่พอมีของแถมเพิ่มให้อีกนะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวเราโชว์ของแถมก่อนเนาะอ่ะ ใครจะรับนะจ๊ะคุณลูกค้าเสื้อเชิ้ต Arrow รุ่น Anti Bac นะจ๊ะ พิมพ์มาเลยว่า CF 1990 CF 1990นะจ๊ะยังไม่พอนะจ๊ะมาฟังของแถมกันนะจ๊ะ เสียงพี่กุ้งเหรอคะ เสียงพี่กุ้งเหรอคะ
เสียงที่
<laughs> ไม่ใช่นะจ๊ะ อ๋อลูกค้ายังไม่สนใจเสื้อเชิ้ตลูกค้าสนใจเสียง ทุกค่ำคืนได้แต่มองฟ้าไกล ถามมาว่าเสียงพี่กุ้งเหรอคะ อ๋อไม่ใช่จ้ะไม่ใช่เสียงพี่กุ้งนะคะนี่เสียงพี่รุ้งนะคะ อ่ะมาโชว์ของแถมก่อนคุณลูกค้าจ๋าอ่ะมา สวัสดีคุณทุกค่ำคืนนะคะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ที่ทำให้เรางงมากเลยตอนนี้กุ้งไหนเนาะนี่เนาะ
ค่ะพี่น้อง
อะไรนะ เสียงพี่กุ้งเหรอคะว่างั้นอ่ะมาดูอันนี้ของแถมชิ้นที่หนึ่ง
ใช่ค่ะของแถมชิ้นที่หนึ่งค่ะ
เป็นเชิ้ต Arrow สวยๆแบบนี้เลย free size เชิ้ต Arrow สวยๆแบบนี้มูลค่า690 บาทวันนี้รับไปฟรีๆถ้าตัดสินใจ CF นะจ๊ะเสื้อเชิ้ต anti bac ของเรา1ตัวจ่าย 1,990 รับย้ำรับเสื้อเชิ้ตไป2ตัว เฉลี่ยแล้วตกเท่าไหร่1แถม 1
ตกตัวละ995 บาท
ตกตัวละ995ฟังไม่ผิดสวยมากๆค่ะคนละเสื้อโอ้ขอบคุณสิลูก
ขอบคุณค่ะ
ตกใจอยู่ยังตกใจอยู่ สวยมากๆค่ะคนและเสื้อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะคะคอมเมนต์คือกำลังใจของการไลฟ์สดนะจ๊ะยังไม่ซื้อเลยแค่คอมเมนต์ขึ้นมาหนึ่งอันนี่ดีใจมากแล้วนะแม่ค้าเนี่ยนะคะโอเคอ่ะ ไปต่อนะจ๊ะคุณลูกค้า909เท่าไหร่พี่ขออีกรอบ
995 บาท
995 บาทวันนี้เสื้อเชิ้ต Arrow จากเกือบ 2,000 วันนี้เฉลี่ยแล้วตก995 995แล้วมาดูมูลค่าของแถมก่อน เสื้อเชิ้ตตัวนี้แถมให้ฟรีๆเลือกสีได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ
เสื้อเชิ้ตตัวนี้แถมให้ฟรีๆเลือกสีได้ด้วยจะเป็นแดงจะเป็นส้มไม่ใช่เชิ้ตพูดผิดเสื้อยืดเนาะ
ใช่ค่ะเสื้อยืดค่ะ
แถมเสื้อยืดมูลค่า690 บาทเอาฟรีๆไปเลย1แถม1ให้แล้วเพิ่มแถมเสื้อเชิ้ตให้เสื้อยืดให้อีกนะจ๊ะยังไม่พอ เพิ่มให้อีกเป็นถุงเท้า Arrow
ใช่ค่ะเป็นถุงเท้า
ถุงเท้า Arrow ให้อีก1คู่เป็นถุงเท้าทรงยาวเนาะ
ใช่ค่ะ
ถุงเท้า Arrow ตัวนี้มูลค่าเท่าไหร่นะ
130 บาทค่ะ
690บวกตัวนี้อีก130บาทของแถม700กว่าบาทแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
700แล้วนะ690 700อะ แอลกอฮอล์เจลตัวนี้ให้อีกกี่หลอด
อีกสามหลอด
โอ้โห เซตนี้เลยอ่ะน้องปูช่วยกันโชว์ อะไรก่อน จ้ะคุณลูกค้าจ๋าลูกค้า Arrow ที่ชื่นชอบแบรนด์ Arrow วันนี้คุ้มมากนะจ๊ะนี่คือของแถมทั้งหมดเจลแอลกอฮอล์หลอดละเท่าไหร่นะ
เจลแอลกอฮอล์เหรอนะคะ
เดี๋ยวนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก
น่าจะหลอดละ39 บาทค่ะ
หลอดละ 39 บาท
ใช่ค่ะ
หลอดละ40ตีไปเลยก็เป็น101
ใช่ค่ะ
600 700ของแถม800ของแถม800นะจ๊ะมูลค่าตัวแถมตัวนู้นอีกเนาะ 1,900โอ้โหไม่ต้องคิดละคุ้มมาก มูลค่าของแถม800 บาทใครที่ตัดสินใจ CF เสื้อเชิ้ตรุ่น Anti Bac ใครสนใจพิมพ์มาเดี๋ยวนี้คุณลูกค้าใครสนใจพิมพ์มาเดี๋ยวนี้ F1990 F1990 นะจ๊ะอันนี้ของแถมทั้งหมดนะจ๊ะของแถมทั้งหมดได้ไปเลยนะจ๊ะจำกัดให้3ท่านจำกัดให้3ท่านนะจ๊ะใครสนใจเสื้อยืดรุ่นนี้ไม่ใช่เสื้อเชิ้ตรุ่นนี้กับโปรโมชั่นนี้นะจ๊ะอันนี้คือของแถมทั้งหมดเลยนะจ๊ะ 1,990 บาทรับเสื้อเชิ้ต2ตัวนะจ๊ะแล้วก็ของแถมทั้งหมดตรงนี้เลยนะจ๊ะพิมพ์มาจากคุณลูกค้าจ๋าพิมพ์มานะจ๊ะพิมพ์มาก่อน F1990 แสดงตัวก่อนว่าจะรับโปรโมชั่นนี้แล้วมาเลือกสีด้วยกันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยววางก่อนเนาะเดี๋ยวเรามาโชว์เสื้อเชิ้ตรุ่น Anti Bac ย้ำว่าเป็นโปร1แถม1โชว์ไปแล้วนะคุณลูกค้าว่าของแถมจะได้อะไรบ้างของแถมจะได้อะไรบ้างคุ้มมากคุ้มมากคุณผู้ชายที่ใส่เสื้อเชิ้ตอยู่แล้วนะจ๊ะรับไปเถอะโปรนี้นะจ๊ะเพราะว่าบ้านเราอากาศร้อนนะจ๊ะอยากจะลองเป็นเสื้อเชิ้ตรุ่นแห้งเร็วดูสบายตัวไม่เหนียวเหนอะหนะนะจ๊ะเวลาใส่ระหว่างวันถ้าเราอยู่กลางแจ้ง ค่อนข้างนานนะจ๊ะถ้าเสื้อที่ใส่นะจ๊ะเปียกไม่สบายตัวเนาะเราก็รู้สึกไม่สบายตัวไม่มั่นใจเพราะฉะนั้นวันนี้มาแล้วนะจ๊ะโปรโมชั่นดีๆหน้าร้อนก็ใส่เชิ้ตได้เนาะเพราะใส่เชิ้ตแล้วดูดีไงแต่ว่าจำกัดด้วยอากาศบ้านเราร้อนบางคนก็ไม่อยากจะใส่เพราะฉะนั้นวันนี้เราตอบโจทย์ได้แน่นอนนะจ๊ะกับเสื้อเชิ้ตรุ่นนะจ๊ะ Anti Bac อ่ะมาดูสีแรก ย้ำว่าเป็นเรามีในหุ่นไหมไม่ได้ใส่ใช่ไหม
ไม่ได้ใส่
อ๋อไม่ได้ใส่โอเคไม่เป็นไรอะเป็นรุ่น slim fit แล้วกันเข้ารูปใส่และเข้ารูปกระชับนะจ๊ะเข้ารูป ตัวนี้จะเป็นสีฟ้าอ่อนเนาะโซนโทนอ่อนเรามี2สีเนาะ
ใช่ค่ะ
สีฟ้ากับชมพูนะจ๊ะเดี๋ยวเทียบสีให้ลูกค้าดูปูบังให้นี่มี2สีจากคุณลูกค้านะจ๊ะอันนี้เป็นโทนอ่อนราคา 1,990 บาทรับไปเลย2ตัวราคาป้ายนะจ๊ะเดี๋ยวซูมให้ดูนี่ราคา 1,990 บาทวันนี้จ่ายตัวเดียวรับไป2ตัว1แถม1 1แถม1ให้เลือกสีเลือกไซส์ได้จะเป็นเล็กกลางใหญ่ผสมกันก็ได้
ค่ะ
คุณพ่อใส่คู่คุณลูกได้ไม่เป็นปัญหาเนาะเลือกได้เลือก จับคู่สีนะคะจับคู่ไซส์ได้นะจ๊ะ 1,990 บาทเชิ้ต Arrow 1แถม1ค่ะอ่ะโทนสีอ่อนไปแล้วต่อไปขออนุญาตโชว์เป็นโทนสีดำ นี่ ดำกับกรมอันนี้เป็นสีเข้มเนาะดำกับกรมวันย้ำว่ารุ่นนี้เป็นรุ่น Anti Bac Arrow Anti Bac นะจ๊ะมีดำมีกรมนะจ๊ะสวยๆนะจ๊ะสวยทุกสีเลยเนาะราคา 1,990 บาทย้ำว่ารับไปเลย2ตัวใครสนใจพิมพ์มาว่า CF 1990 ค่ะโอเคขอบคุณ14คนดูนะคะนิ่งมากเลยนะคะ กำลังคิดอยู่ว่าจะเอากี่ตัวดีนะจ๊ะ คุณลูกค้าจ๋าโปรโมชั่นนี้3คนเท่านั้นนะจ๊ะ3คนเท่านั้นจะกับของแถมแน่นๆขนาดนี้พิเศษพิเศษให้คุณลูกค้าที่ชมไลฟ์สดเลยนะจ๊ะใครสนใจพิมพ์มาคุณลูกค้าพิมพ์มาอย่ารอนานนะจ๊ะเดี๋ยวน้องปิดกล้องจะไปแล้วนะเนี่ย อ่ะพิมพ์มาจ้ะ CF 1990นะจ๊ะรับเสื้อเชิ้ตไป2ตัวแล้วก็ของแถมแน่นๆให้เลยวันนี้มูลค่าสูงถึง800บาทนะของแถมโอเคระหว่างรอคุณลูกค้าตัดสินใจ CF เสื้อเชิ้ตนะจ๊ะ ขออนุญาตนำเสนอเป็นบ็อกเซอร์ต่อ บ็อกเซอร์ Arrow วันนี้ใคร CF ก็เบิ้ลให้แถมเบิ้ลเป็นเจลแอลกอฮอล์ให้กี่ 3หลอดเลย
สามหลอดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
แจกไปต้านโควิดกันนะจ๊ะ <laughs> เพราะว่าเราต้องลูบต้องใช้อยู่แล้วนะจ๊ะนี่อ่ะไม่ต้องซื้อนะจ๊ะ CF สินค้ากับ Arrow อ่ะบ็อกเซอร์1ตัววันนี้น้องเพิ่มเจลแอลกอฮอล์ให้3หลอดทำไมต้องใส่บ็อกเซอร์ Arrow จ๊ะหนู เนื้อผ้าเป็นยังไง
เป็นเนื้อผ้า cotton 100%
เนื้อผ้า cotton 100%นะจ๊ะ บ็อกเซอร์ Arrow เนื้อผ้า cotton 100%นะจ๊ะวันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษปกติราคา450นะจ๊ะ450วันนี้จ่ายไม่ถึง200วันนี้จ่ายไม่ถึง200 189 บาทนะจ๊ะ บ็อกเซอร์ Arrow จ่าย189 บาทคุณลูกค้านะจ๊ะเป็นรุ่นมีกระดุม cotton 100% เนื้อผ้านุ่มใส่สบายกับราคาเพียงแค่189 บาทมี S ไหมเนี่ย
มีไซส์ M ไซส์ L XL ค่ะ
M L XL M L XL เรามีลายออกเป็นโทนน้ำเงินหมดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเป็นโทนน้ำเงินหมดอันนี้แบบที่1นะจ๊ะอ่ะ189 บาทรับเจลแอลกอฮอล์ไป3หลอดนะจ๊ะอ่ะมาดูลายที่2เป็นโทนนี้189 บาท189 บาทนะจ๊ะใครจะรับนะจ๊ะเป็นบ็อกเซอร์ Arrow ย้ำว่าราคาปกติ450 450นะจ๊ะวันนี้แคปหน้าจอนะจ๊ะแล้วก็พิมพ์มาว่า F189 รับไปเลย F189 รับไปเลยนะจ๊ะอ่ะสีที่2นะจ๊ะรุ่นนี้ย้ำว่าเป็น cotton 100% เนาะระบายอากาศได้ดีนะจ๊ะอ่ะสีที่3จ้ะคุณลูกค้าจ๋านี่สีที่3นะจ๊ะใครจะรับพิมพ์มา F189 Boxer Arrow รับประกันใส่ดี M L XL นะจ๊ะไซส์ครบสีครบแบบครบ รับพร้อมเจลแอลกอฮอล์3หลอดใครสนใจพิมพ์มา F189 ค่ะอ่ะก่อนจบเดี๋ยวขอปิดด้วยกางเกงชั้นในนิดหนึ่งของคุณสุภาพบุรุษจัดมาตัวคุ้มๆเลยกางเกงชั้นในคุณสุภาพบุรุษจาก Arrow นะจ๊ะวันนี้นำเสนอเป็นรุ่นไหนดีมาเป็นรุ่นครึ่งตัวนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ เป็นรุ่นครึ่งตัวค่ะ
โปรโมชั่นเรามีรุ่นครึ่งตัวนะจ๊ะใคร CF ก็รับนะจ๊ะเจลแอลกอฮอล์เพิ่มไปด้วย รุ่นครึ่งตัวนะจ๊ะใครจะรับเตรียมพิมพ์นะจ๊ะจะไปแล้วนะจ๊ะ <laughs> โอเคมาสุดท้ายแล้วค่ะคุณลูกค้า
อันนี้ก็ ลดเยอะมากค่ะ จากปกติราคา
ลดเยอะมาก
650ลดเหลือ
650วันนี้จ่ายนี่เลย219 บาทเฉลี่ยตกตัวละ เดี๋ยวจิ้มแป๊บหนึ่งนะ650คุณลูกค้าเหลือราคา219 บาทเลือกใส่ได้
ตัวละ73 บาท
ตกตัวละ73 บาทถูกจนผู้หญิงอยากจะใส่เองแล้วเนี่ย73 บาท73 บาทคุณลูกค้ารับไป3ตัวแพ็ค 3 219 บาทแพ็ค3เป็นทรงครึ่งตัวคุณสุภาพบุรุษที่ชอบใส่ครึ่งตัววันนี้คุ้มมากกับกางเกงชั้นใน
ใช่ค่ะ
Arrow นะจ๊ะเป็นทรงเอวเล็กเนาะ
ใช่
เอวเล็กเราเปิดดูหน่อยได้ไหม
ได้
ได้เอาน้องปูโชว์หน่อยเอาสีอะไรดีเราสีนี้เนาะอ่ะแย่งกันเปิดอีกแย่งกันเปิดอีกนะอ่ะทรงเดียวกันแต่ว่าสีต่างกันเฉยๆใช่ไหมอ๋ออ่ะรุ่นนี้เป็นแพ็ค3สีจากคุณลูกค้าอ่ะเป็นทรงนี้
ใช่ค่ะ
นี่เอวเล็กขอบเล็ก
ใช่ค่ะใช่
ก็สบายตัวนะจ๊ะขอบตรงนี้ก็สบายตัวนะจ๊ะแล้วก็เป็นเนื้อผ้า cotton นิ่มมากนะจ๊ะมีโลโก้ Arrow ให้ตรงนี้ด้วยนี่ใส่สบายสบายสวัสดีค่ะคุณพี่น้อยสวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับกางเกงชั้นในคุณสุภาพบุรุษนะจ๊ะแล้วก็จะเป็น Arrow 1แถม1นะจ๊ะคุณพี่ Arrow 1แถม1เป็นเสื้อ Anti Bac นะจ๊ะคุณพี่อ่ะด้านหลังเป็นประมาณนี้ผ้านุ่มมาก ผ้านุ่มมากคุณลูกค้าวันนี้219 บาทรับไป3ตัว219 บาทรับไป3ตัวฟังไม่ผิดโปรโมชั่นนี้โอ้โหตกใจมากกับกางเกงชั้นใน Arrow นี่เลยใครจะรับพิมพ์มาเลยจากคุณลูกค้าเรามี2แบบให้เลือกจะเป็นขาวล้วนก็ได้หรือจะเป็นรุ่นหลากสีก็ได้ดำฟ้ากลมดำฟ้ากลมหรือจะเป็นขาวล้วนก็ราคาเดียวนะจ๊ะ M L XL มี 2XL ไหม
มีค่ะ
มี M L XL แล้วก็ 2XL นะจ๊ะแบบไหนสีไหน219 บาทใครจะรับพิมพ์มา CF 219 นะจ๊ะ219 จ่ายวันนี้219วันนี้น้องพิเศษพิเศษให้เลยนะจ๊ะรับเพิ่มเป็นแอลกอฮอล์อีก3หลอดนะจ๊ะ
ใช่ค่ะ
219รับเพิ่มเป็นเจลแอลกอฮอล์อีก3หลอดให้ไปเลยคุ้มมากนะจ๊ะมีไม่เอ่ยใครจะพิมพ์นะจ๊ะ F 219โอ้โห นิ่งอยู่นิ่งอยู่ยัง โอเคเนาะประมาณนี้นะโอเคค่ะคุณลูกค้าคะกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะกับโปรโมชั่นที่ดีที่สุดวันนี้รอบนี้กับเสื้อเชิ้ต Arrow รุ่น Anti Bac ถามว่าใครจะใส่ Anti Bac ดีบอกเลยคุณลูกค้าที่ทำงานกลางแจ้งเนาะอยู่กลางแดดเป็นเวลานานนะจ๊ะประสบปัญหานะจ๊ะเสื้อเวลาใส่แล้วเปียกเปียกนะจ๊ะไม่แห้งสักทีนะจ๊ะเหม็นตัวเองนะจ๊ะวันนี้ไม่เหม็นแน่นอนกับเสื้อเชิ้ต Arrow Anti Bac นะจ๊ะเป็นแบบใส่แล้วสดชื่นอยู่ตลอดเวลาเปียกปุ๊บแห้งปั๊บเปียกปุ๊บแห้งปั๊บนะจ๊ะไร้กลิ่นอับชื้นสดชื่นทั้งวันตลอดเวลาการสวมใส่กับเชิ้ต Arrow รุ่น Anti Bac ย้ำว่า 1,990 บาทรับไปเลย2ตัวโปรโมชั่นนี้ถึง30 พฤษภาคมนี้เท่านั้นแล้วก็ของแถมวันนี้รับไปเลยมูลค่าสูงถึง800 บาทนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีส้มสวยๆแบบนี้แถมให้ฟรีๆนะจ๊ะหรือว่าจะเป็นถุงเท้า Arrow ทรงเขาเรียกอะไรทรงเต็มตัวเขาเรียกอะไรนะทรงยาวเหรอ
ทรงยาวค่ะ
<laughs> ยิ่งขายยิ่งเพี้ยนนะเนี่ยถุงเท้าทรงยาวนะจ๊ะ
แบบยาว
แล้วก็เจลแอลกอฮอล์ 3หลอด
เจลแอลกอฮอล์ ใช่ค่ะ
สำหรับคุณลูกค้าที่สนใจจะรับโปรโมชั่น CF 1,990 ของเสื้อเชิ้ตนะจ๊ะเอ๊ะแล้วแมสนี่เอามาโชว์เฉยๆใช่ไหม ขายเหรอหรือยังไง
อันนี้ขายอันนี้ขายค่ะ
อันนี้ ขาย
ขาย
คุณลูกค้าบอกข่าวดีนิดนึงคุณลูกค้าที่ชื่นชอบในส่วนของน้ำหอมกลิ่นนุกไหนอันไหนที่ดมได้อันนี้เนาะ
ใช่ค่ะ อันนี้
แอบดมนิดนึง
อันนี้ค่ะ
น้ำหอมกลิ่นนุกเนาะวันนี้เข้ามาในรูปแบบใหม่เข้ามาเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
ใช่ค่ะ
ล้ำเลิศมากเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์กลิ่นน้ำหอมคือฉีดปุ๊บเหมือนเราฉีดน้ำหอมไม่รู้แบบไอเดียดีมากอ่ะขอนิดนึงนะ
ใช่ค่ะ ได้ค่ะได้
ได้นะได้นะ คุณลูกค้าจ๋าพี่น้อยจ๋ามาอีกแล้วเนี่ยน้องก็ยั่วพี่ทุกวันอะนะ นี่เป็นแบบแอลกอฮอล์ผสมกลิ่นน้ำหอมนุก กลิ่นดีมากเดี๋ยวน้องขอหน่อยนะขอนิดนึงขอนิดนึง ล้ำเลิศมากคุณพี่หอมแบบกลิ่นน้ำหอมเลย คือแบบดูดีนะจ๊ะอ่ะใครสนใจขายไหมจ๊ะเนี่ยขายไหมจ๊ะ
ขายค่ะขายค่ะมีให้
มี ขวดเล็กขวดใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
รุ่นพกพาจ้ะคือเขาจะมีนี่ด้วยนะคุณพี่อะโลเวล่านะจ๊ะจาก เขาเรียกนะ
ว่านหางจระเข้
ว่านหางจระเข้มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้นะจ๊ะหลายๆคนใช้แอลกอฮอล์ไปก็อย่างว่านะจ๊ะมือแห้ง
ค่ะ
มือแบบแห้งไม่ธรรมดาแห้งมาก คือโควิดไม่ติดหรอกแต่ตอนนี้มือเนี่ยเปื่อยแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จากคุณพี่จ๋านะจ๊ะรุ่นนี้เลยนะจ๊ะเป็นสเปรย์แบบบางเบานะจ๊ะแต่ว่าฆ่าเชื้อโรคได้แล้วก็มีส่วนผสมของว่านหางจระเข้ฉีดปุ๊บ ทั้งนุ่มทั้งหอมมือนะคะคุณลูกค้า <laughs> ทั้งนุ่มทั้งหอมนะจ๊ะขวดนี้ขนาดอยู่ที่ กี่ ml แอลกอฮอล์อยู่ที่ 75% ขนาด 30 ml นะจ๊ะนี่ โอ้โหของดีต้องบอกต่อนะจ๊ะใครสนใจขวดนี้ราคาอยู่ที่
69 บาท
69 บาทจากรุ่นนี้69 บาทใช้นานนะเพราะว่าสเปรย์นิดเดียวเนาะสเปรย์นิดเดียวออกมาเลยนะคะเอาแล้วกากเพชรนี่มาจากไหนอะอย่าบอกว่ามาจากของคุณหรือกากเพชรมาจากหน้าพี่
ไม่นะ <laughs>
เอาเหรอมือพี่ทำไมมีกากเพชรอ้าวหลอน <laughs> อ่ะเท่าไหร่นะเท่าไหร่นะเอาใหม่
69 บาทค่ะ
69 บาทจากรุ่นนี้30 ml นะจ๊ะ69 บาทหรือจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาใครติดอกติดใจนะจ๊ะชอบมากกลิ่นนี้ของมันต้องมีนะจ๊ะ นี่ ราคาอยู่ที่ปกติ250วันนี้ลดไหมเนี่ย
ค่ะ อันนี้ลดค่ะเหลือ169 บาทค่ะ
จริงเหรอ
ใช่
169 บาทขวดเล็ก69ขวดใหญ่
ใช่ค่ะ
169 โอ้โหล้ำเลิศมากเลยขนาดขวดใหญ่จะอยู่ที่
100 ml ค่ะ
100 ml กับ30 ml นี่69กับ169รับขวดใหญ่ไปเถอะเนาะคุ้มกว่าคุ้มกว่านี่แบบนี้เลยหอมจริงๆนะใครไม่มั่นใจมาลองฉีดดู
ใช่ค่ะ
หอมหอมมากน้ำหอมนุกแต่อันนี้ไม่ใช่เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นุกล้ำเลิศนะจ๊ะ69กับ169ใครจะรับพิมพ์มาว่า F 69หรือว่า F 169จ้าอ่ะมีอะไรคะเป็น อันนี้ขายนะ
ขายค่ะ
อ๋อนึกว่าแจก พี่สนแต่ของแจกของขายพี่ไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ อันนี้เป็นของขายนะคะเป็นแมสจากฮอนบิลเนื้อผ้าแบบยังไงเอ่ย
ใช่ค่ะ เป็นผ้าฝ้ายเหมือนกันค่ะ
รุ่นนี้ เป็นเนื้อผ้าฝ้าย
ค่ะ
กันละอองฝอยได้ดีนะจ๊ะแล้วก็ที่สำคัญสัมผัส นุ่มเนียนนะจ๊ะไม่มีแข็งไม่มีเจ็บหน้าเนาะคุณผู้หญิงนะจ๊ะใส่แมสแล้วโอ้รุ่นที่ใส่อยู่แบบใส่แล้วเหมือนเอาอะไรเอาเหล็กมาถูหน้าตลอดเวลาถูแก้มตลอดเวลาบางคนมีปัญหาผื่นนะแมสเพราะฉะนั้นเลือกให้ดีเลือกให้ดีนะจ๊ะวันนี้แมสฮอนบิลย้ำว่า
นุ่มค่ะ
cotton 100% ทั้งนุ่มทั้งเนียนนะจ๊ะป้องกันละอองฝอยได้ดีโดยเฉพาะช่วงนี้รณรงค์ให้ใส่2ชั้นชั้นแรกให้เป็นชั้นในสุดให้เป็นแมสพยาบาลชั้นนอกให้เป็นแมสผ้าจะป้องกันเชื้อโรคได้ดียิ่งขึ้นนะประมาณ 95% เลยนะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นวันนี้แมสฮอนบิลคุณขายเท่าไหร่คะเนี่ย
40 10 บาท
โอ้โห40 บาท 40 บาทจ้ะคุณลูกค้าแต่ผ้านุ่มเกินราคาแน่นอน ผ้านุ่มนุ่มเนียนไม่เป็นสิวไม่เป็นผื่นแน่นอน เพราะว่าเนื้อผ้าเขาแบบสัมผัสอ่อนนุ่มมากนะจ๊ะ ราคา 40 บาท ใครสนใจพิมพ์มาว่า F40 Hornbill ค่ะ ก่อนจบไลฟ์เดี๋ยวทิ้งไลน์ ID น้องปูไว้เนาะเผื่อลูกค้าสนใจสินค้าจาก Arrow วันนี้เดี๋ยวน้องปูดูแลคุณลูกค้าต่อหลังไลฟ์เนาะเป็น ID อะไรเอ่ย
เป็นเบอร์โทรค่ะ add เบอร์โทรเลย
อ๋อเบอร์โทรศูนย์อะไรเนาะ
085ค่ะ
085จ้ะ
857 857ค่ะ
857เหรอ 857
5556
5556เนาะ
ค่ะ
โอเค ประมาณนี้จ้ะคุณลูกค้ายังไงฝากติดตามด้วยกับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษจากสาว Arrow นะจ๊ะตรงนี้ปกติเขาจะอยู่กันเยอะนะวันนี้ มีพักผ่อนด้วยเนาะก็เลยเหลือน้องปูคนเดียวเนาะโอเคค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ยังไงสนใจก็ทักมาหาพวกเราได้กับทีมงานนะจ๊ะ Taweekit Supercenter กับเคาน์เตอร์ Arrow ค่ะ รอบนี้ลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่รอบหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไปแล้วค่ะ